พรรคเพื่อไทยเองเขาก็มองว่าตอนนี้สวนะครับก็ อาจ จะไม่ได้เห็นด้วยนะครับกับกรณีดังกล่าวก็เลยทำให้ เกิดเหตุนะครับที่จะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญให้มันชัดเจน ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับว่าจะเป็นกันอย่างไร อันนี้ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอันนี้จะเป็นเรื่องของการยื่นหนังสือ ขอให้ตรวจสอบจริยธรรมสสปูอัดนะครับก็เป็นสสหญิงของทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็สสหญิงของทางพรรคประชาชนนะครับ ได้มายื่นหนังสือกันก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ รับฟังกรณีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างเรื่อง อื้อฉาวให้กับ สภาภายหลังจาก ที่มีการ คดีการคุกคามกันเกิดขึ้นนะทุกท่านนะครับ
ครับก็ วันนี้ทาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สตรีนะครับก็ได้มายื่นหนังสือนะครับให้ตรวจสอบจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ไปกระทำนะครับ กับบุคคลอื่นนะครับก็อาจจะเสื่อมเสื่อมเสียจริยธรรมของ ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ผมก็จะรับเรื่องนี้ไว้นะครับแล้วก็ส่งให้คณะกรรมการจริยธรรมของสภานะครับ ได้ดำเนินการต่อไปนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับคุณครับ
ขอบคุณนะคะท่านรอง ต้องขอขอบคุณท่านรองประธานพิเชษฐ์มากๆเลยนะคะ ค่ะเรียน พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันค่ะวิสารดีเตชะธิรัตน์ค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายจากพรรคเพื่อไทยค่ะรวมทั้งชมรมรัฐสภาสตรีไทยค่ะซึ่งประกอบไปด้วยสสสตรีสวที่เป็นสตรีนะคะแล้วก็กลุ่มสสที่ผู้มีความหลากหลายค่ะวันนี้ค่ะเรามา ออกขอแสดงนะคะจุดยืนอีกครั้งหนึ่งค่ะในกรณีที่ทางตำรวจสถานีภูธรเชียงใหม่นะคะทำหนังสือถึงท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขออนุญาตนำตัวนายชัยภวามั่นเพียรจิตค่ะสสกทมพรรคไทยก้าวหน้าซึ่งถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศนักท่องเที่ยวหญิงนะคะชาวต่างชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดำเนินคดีค่ะ ซึ่งพวกเราเองที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะขอเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะที่จะมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบหาความเป็นจริงค่ะ หาความเป็นจริงให้มันกระจ่างและโปร่งใสค่ะ ซึ่งถ้าสมมติผลตรวจสอบเนี่ยชี้ว่าสสท่านนี้ค่ะได้กระทำความผิดจริง ซึ่งรอบนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่สสท่านนี้ได้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องเอ่อล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้มาแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ผู้เสียหายค่ะ ได้รับความยุติธรรมอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ เพราะว่านี่คือเป็นเหตุการณ์ที่จะสร้างผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประเทศ และสร้างผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสภาผู้แทนราษฎรหรือเอ่อรัฐสภาอย่างรุนแรงค่ะ ดังนั้นค่ะ เราขอยืนยันว่าพวกเราเองเนี่ยจะไม่เพิกเฉยนะคะ และปล่อยให้กรณีนี้เนี่ยได้เลือนลางและหายไปค่ะ ปัญหาความรุนแรงทางเพศจะต้องถูกแก้ไขโดยคนทั้งประเทศค่ะ โดยเฉพาะไม่ควรอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องเกิดในเกิดขึ้นกับผู้แทนราษฎรค่ะ หากท้ายที่สุดกรณีนี้เนี่ยพบว่าสสท่านนี้ได้กระทำความผิดจริงนะคะ เราไม่สามารถยอมรับกับเหตุการณ์นี้ได้ค่ะ ในนามของชมรมสมาชิกรัฐสภาสตรีไทย และในฐานะผู้หญิงนะคะ ในรัฐสภา สสหญิงทุกคน สวหญิงทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีความหลากหลายนะคะ ที่ร่วมขับเคลื่อนแนวคิดทางด้านความเท่าเทียมทางเพศ ย่อมจะไม่ทนเห็นการกระทำอันที่ไปนำสู่ข้อกังขาค่ะ เราขอเรียกร้องให้สสชัยพวามนะคะ แสดงสปิริตลาออกทันทีค่ะ และออกมาต่อสู้กระบวนการทางกฎหมาย ไม่ใช่เพียงแค่ตัวท่านนะคะ แต่เพื่อให้สถาบันนิติบัญญัติและการท่องเที่ยวของประเทศไทย จะไม่มีความด่างพร้อยไปมากกว่านี้ค่ะ และวันนี้ค่ะทุกท่านก็จะได้เห็นนะคะ พวกเราผู้หญิงเองสตรีเองของรัฐสภาไทยค่ะ ร่วมกันใส่ชุดสีขาว แล้วก็ใส่ชุดสีอ่อนนะคะ เพื่อยุติความรุนแรงนะคะ เพื่อที่จะยื่นหนังสือให้กับประธานสภาค่ะ ให้คำนึงถึงจริยธรรมและศีลธรรมที่เกิดขึ้นกับ สมาชิกรัฐสภาทุกท่านค่ะ จึงมาขอร้องเรียนกับทางประธานสภาให้ตรวจสอบจริยธรรมและให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ ก็อยากจะขอให้เหยื่อผู้เสียหายนะคะ ได้รับความยุติธรรมรวดเร็วที่สุดค่ะ และยังเชื่อมั่นนะคะ กับกระบวนการยุติธรรมของสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ก็ไม่ทราบว่าท่านอื่นๆจะมีใครเสริมอีกไหมคะ เดี๋ยวจะขอเชิญท่านประธานชมรมสตรี ซึ่งก็อยู่สตรีประธานชมรมกรรมาธิการสตรีเด็กผู้หญิง คนชรานะคะค่ะ พูดอะไรสักนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ กับเรียนสื่อมวลชนนะคะ ดิฉันในนามของเอ่อรองประธานคนที่หนึ่งของคณะกรรมาธิการเด็กสตรี เยาวชน ผู้สูงวัย ผู้พิการและผู้มีความหลากหลายทางเพศ เอ่อได้ รับทราบข่าวนี้รู้สึกสะเทือนใจมากๆค่ะ เพราะว่าในสภาผู้แทนราษฎรของเรามี สมาชิกท่านหนึ่งที่ทำพฤติกรรมที่เสื่อมเสีย มันก็เลยทำให้ภาพของสมาชิกสภาในสภาของเราดูตกต่ำลงไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วปลาเน่าหนึ่งตัว ก็ขอให้อย่าเหมาไปว่าปลาทั้งหมดจะเป็นแบบตัวนั้น เพียงแค่ท่านออกมานะคะ ต่อสู้ในสิ่งที่ท่านคิดว่าท่านทำหรือท่านไม่ได้กระทำให้ข้อกฎหมายพิสูจน์ และดิฉันมองว่าตัวอย่างที่ท่านทำในวันนี้นะคะ เป็นครั้งที่สองแล้ว มันจะทำให้เยาวชนที่ดูข่าวเกิดความไม่เลื่อมใสศรัทธาและสะท้อนไปที่ภาพของประชาชนไทยทุกคนทำให้ทุกๆทุกคนเนี่ยอาจจะเอ่อมองมองแล้วมันดู ดูแย่ค่ะ ดิฉันขอเรียกร้องนะคะ ให้ท่านสมาชิกสภาที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำเรื่องนี้นะคะ ออกมาแสดงความรับผิดชอบ จุดยืนที่ดีที่สุดคือลาออกจากตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นการพิสูจน์ด้วยความบริสุทธิ์ใจของท่านค่ะ แล้วต้องขอให้กำลังใจนะคะ ผู้หญิงคนไทยทุกท่าน แล้วก็กำลังใจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านว่าขอให้ท่านยึดมั่นในความถูกต้องมั่นคง ขอให้วันนี้เป็นวันวันแห่งความรัก อย่าให้ประชาชนในประเทศไทยหมดรักและศรัทธาในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีพฤติกรรมที่ย่ำแย่อย่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และเนื่องด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ พรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็กำลังจะมีการเสนอร่างพรบค่ะ ส่งเสริมความสัมพันธ์ และยุติความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งจะเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติม ตอนนี้ทางพรรคก็ได้ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะคุ้มครองเหยื่อที่ถูกกระทำความรุนแรงจากคนในครอบครัว และเพิ่มสิทธิในการฟ้องร้องของเหยื่อที่ต้องถูกกระทำรุนแรงจากคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งเดี๋ยวกฎหมายฉบับนี้เดินหน้าคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะมานำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันปารมีเวชงเจริญผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ และดิฉันก็ร่วมเป็นที่ปรึกษาชมรมรัฐสภาสตรีไทยด้วยนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ดิฉันขอเรียกร้องตามที่ท่านประธานชมรม และสมาชิกชมรมทุกท่านนะคะ เรียกร้องต่อคุณชัยยามพวานหรือคุณปูอัดให้แสดงสปิริตโดยเร็ว อย่าใช้ความนิ่งเฉยนะคะ นิ่งเงียบแบบทุกวันนี้เพื่อกลบเกลื่อนเรื่องให้เงียบๆหายไป กรณีเช่นนี้ดิฉันเห็นด้วยกับท่านประธานชมรมและสมาชิกนะคะ ทุกท่านที่คุณชัยยามพวานหรือคุณปูอัด จะต้องแสดงสปิริตแสดงความรับผิดชอบโดยเร็ว ด้วยเหตุผลในเคสนี้นะคะ มีความไม่เท่าเทียมกันและการกดทับสามชั้นสำคัญ คือหนึ่ง เป็นการกระทำความผิดทางเพศระหว่างหญิงกับชาย ซึ่งในสังคมไทยที่ยังเป็นสังคมปิตาธิปไตยหรือชายเป็นใหญ่นั้น ผู้หญิงจะเสียเปรียบอย่างมากในคดีความผิดทางเพศ สอง คุณชัยยามพวานหรือคุณปูอัดไม่ใช่ประชาชนธรรมดาแต่มีตำแหน่งทางการเมืองนะคะเป็นถึงผู้แทนราษฎรในสภาอันทรงเกียรตินี่จะเป็นอำนาจเหนือที่คุณจะมีต่อผู้เสียหายที่เป็นประชาชนคนธรรมดาอย่างมาก และ การไม่เท่าเทียมกันและการกดทับประการที่สาม ผู้เสียหายในเคสนี้เป็นชาวต่างชาติ ปกติแล้ว นะคะถ้าเป็นการดำเนินคดีทางเพศของคนไทยระหว่างประชาชนชาวไทยกับผู้มีตำแหน่งทางการเมืองสูงระดับนี้ยังยุ่งยากเลยค่ะ แต่นี่เป็นชาวต่างชาติซึ่งเขาต้องเดินทางมานะคะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในไทยมันยิ่งยุ่งยากและไม่เท่าเทียมและเกิดการกดทับมากยิ่งขึ้นด้วยเหตุผลความไม่เท่าเทียมและการกดทับสามชั้นที่ดิฉันชี้แจงมานี้จึงเป็นเหตุผลที่คุณปูอัดต้องลาออกทันทีค่ะดิฉันขอวิงวอนพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ช่วยกันจับตาและขอวิงวอนสมาชิกสภาทุกท่านนะคะช่วยกันนะคะ ส่งแรงใจให้กับผู้เสียหายในเคสนี้และช่วยกันนะคะ ส่งเรื่องดำเนินคดีเคสนี้อย่างถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมให้มากที่สุดนะคะขอบคุณมากค่ะทุกท่าน
กับสวัสดีนักข่าวทุกท่านนะคะ ดิฉันตวงคุณทรงธรรมวัฒน์สวสมาชิกวุฒิสภาจากกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมนะคะ จากจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ดิฉันในฐานะที่เป็นตัวแทนวุฒิสมาชิกนะคะ ทางวุฒิสมาชิกสตรีเองเราก็ไม่ได้เพิกเฉยในเรื่องแบบนี้นะคะ การที่กระทำของบุคคลท่านนี้เป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้นะคะ ขณะเดียวกันทางวุฒิสภาเองก็จะร่วมผลักดันกฎหมายนะคะ ที่ในการป้องกันการเกิดเหตุการณ์ sexual harassment อันนี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกนะ